เพื่อนฉันน่ะเงินเดือนหลักแสนเลยนะแต่ว่าเป็นหนี้หลักล้านอ่ะเพราะมันรักน้องชายมากเลยคือนางอ่ะมีเงินเดือนต่อเดือนอ่ะเดือนละ120,000นะแกทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งแต่นางมีหนี้เป็นล้านเลยอ่ะแกแล้วนางก็เลยอยากจะเอาบ้านอ่ะที่เป็นมรดกอ่ะอยู่กันมา 30-40 ปีอ่ะเอามาทำขายฝากเพื่อที่จะได้รวมหนี้ทั้งหมดอ่ะมาเป็นหนี้บ้านอ่ะอย่างเดียวฉันก็เลยขอเขาดูบ้านก่อนปรากฏว่าพอเดินเข้าไปในบ้านปั๊บฉันเจอปลามังกรแกแล้วเลี้ยงอ่ะเป็น10ตัวแกรู้ไหมปลามังกรตัวหนึ่งตัวเท่าไหร่คือขั้นต่ำๆฉันว่าก็ต้องมีหลักหมื่นไม่ก็หลักแสนแล้วฉันก็สงสัยว่าอ๋อเขาเลี้ยงไว้ขายหรอหรือว่าเลี้ยงไว้ประกวดเขาบอกเปล่าน้องชายชอบเลี้ยงไว้ดูเล่นนะแกแต่นี้ฉันก็เลยสัมภาษณ์เพิ่มเว้ยว่านอกจากหนี้อันเนี้ยมีหนี้อะไรอีกนางก็บอกว่านางมีหนี้บัตรกดเงินสดเงินน่ะที่จะต้องผ่อนต่อเดือนทุกวันเนี้ยผ่อนเป็นแสนไงก็เลยมีตังค์ใช้อ่ะแค่ 20,000 บาทก็คือไม่พอไงและยังไม่พอนางเล่าให้ฟังว่าน้องชายนางอ่ะอยากได้คอนโดใกล้รถไฟฟ้าก็คือจะขอซื้อคอนโดเนี่ยจะได้ไปอยู่ปรากฏว่าสุดท้ายน้องชายก็ไม่ได้อยู่หรอกก็มาอยู่บ้านเหมือนเดิมซึ่งเอาจริงๆแล้วนะฉันประมวลเหตุการณ์อ่ะคือนางอ่ะปลดหนี้ได้ไม่ยากเลยอย่างแรกเลยนะอย่างที่นางจะทำเนี่ยถูกแล้วก็คือรวมหนี้ทั้งหมดเนี่ยมาไว้เป็นก้อนเดียวก็คือไอ้หนี้เอาบ้านเนี่ยมาทำขายฝาก2ก็คือแกต้องเลิกติดรวยก็คือบัตรกดเงินสดเนี่ยมันไม่จำเป็นอ่ะไม่ต้องใช้เพราะแกเงินเดือนตั้ง120,000เนี่ยคือมันใช้จ่ายอ่ะพออยู่แล้วแล้วก็3สุดท้ายก็คือคอนโดเนี่ยที่ซื้อไว้ให้น้องชายเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ไม่ได้อยู่อ่ะก็ขายไปเลยจะได้แบบปลดภาระหนี้ไม่ต้องคอยมาผ่อนต่อเดือนอีก